นมสดพาสเจอไรส์ชีสสด และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เห็นนี้ทำมาจากน้ำนมควายค่ะ ซึ่งน้ำนมควายมีคุณค่าทางโภชนาการด้านโปรตีน แคลเซียม ไขมัน และคาร์โบไฮเดรต มากกว่าน้ำนมของวัว แพะ และแกะค่ะ โดยเฉพาะน้ำนมควายปลักหรือควายพันธุ์พื้นเมืองของไทย จะให้โปรตีนมากกว่าควายพันธุ์อื่นๆค่ะ
เราผลิตชีสเนี่ยเราเคยลองแยกแบ่ง batch ทำ batch หนึ่งมูล่าล้วน batch หนึ่งไทยล้วนเราพบว่าในควายไทยเนี่ย ยิวมันขึ้นไปถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ขณะที่มูล่าได้แค่ 15-16% เอง ยิวก็หมายว่าในน้ำนม100เนี่ยเราจะได้เนื้อชีสสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นตัวบอกได้ว่าโปรตีนในน้ำนมควายไทยน่าจะสูงกว่า อันนึงก็คือนมควายไทยเนี่ยข้นกว่า แต่ควายไทยรีดยากกว่านะฮะ
นี่คือขั้นตอนการรีดนมควายค่ะ ซึ่งควายแต่ละสายพันธุ์นะคะ จะให้ปริมาณน้ำนมที่แตกต่างกัน อย่างควายปลักหรือควายพันธุ์พื้นเมืองของไทย 1 ตัวจะให้น้ำนมอยู่ที่ประมาณ 3 ลิตรต่อวันค่ะ แต่ถ้าเป็นควายพันธุ์มูร่า 1 ตัวจะให้น้ำนมประมาณ 5 ลิตรต่อวันค่ะ การรีดนมควายจะทำวันละ2 ครั้ง คือช่วงเช้าและช่วงบ่าย โดยน้ำนมที่รีดในตอนเช้าจะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่วนน้ำนมที่รีดในช่วงบ่ายจะนำมาให้ลูกควายแรกเกิดกิน ซึ่งแม่ควายแต่ละตัวจะให้น้ำนมประมาณ 8-9 เดือน และแม่ควายที่ให้น้ำนมจะต้องมีการดูแลเรื่องอาหารเป็นพิเศษค่ะ
ของดีก็คือหญ้าสด นะฮะหญ้าที่มีคุณภาพหญ้าที่เป็นพันธุ์สำหรับเลี้ยงควาย ต้นข้าวโพดถ้าวันไหนเหลือเฟือก็ได้กินหมดถ้าวันไหนไม่พอก็รีดนมต้องกินก่อน เนี่ยฮะ เนี่ยแล้วพวกรีดนมเนี่ยยังต้องมีอาหารเสริมให้ด้วยพวกอาหารข้นเสริมเข้าไปอาหารข้นก็คืออาหารที่มีการคำนวณโปรตีนไขมันมีเปอร์เซ็นต์สัดส่วนของอาหารนี้เพื่อเสริมชดเชยร่างกายมันเข้าไป
จากความชื่นชอบมาสู่การศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณค่าทางสารอาหารในน้ำนมควายทำให้ทุกวันนี้มูร่าฟาร์มสามารถผลิตผลิตภัณฑ์จากน้ำนมควายมาให้คนไทยได้รับประทาน ถึงแม้ว่าค่านิยมในการบริโภคน้ำนมควายจะไม่เทียบเท่ากับน้ำนมของสัตว์ชนิดอื่น แต่ผลวิจัยของหลายประเทศอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยหันมารับประทานผลิตภัณฑ์ที่ทำจากน้ำนมควาย ซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน บันทิตาสมานมิตร สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะคะสำหรับน้ำนมควายนะคะยังไงก็ไปลองหาดื่มกันได้นะคะยี่ห้อมูล่ามิลนะคะยังไงต้องขอโฆษณาให้หน่อยนะคะอุตะเปิดฟาร์มให้เราเข้าไปถ่ายทำนะคะก็ถือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเกรงว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่คุ้นเคยหรือว่ากลิ่นมันจะคุ้นเคยหรือเปล่าแต่ว่าลองไปดื่มดูแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะมาดูเรื่องของช้างกันบ้างนะคะแม้ว่าจะมีความคุ้นเคยกันมานานนะคะสำหรับช้างกับคนเลี้ยงช้างหรือว่าควานช้างแต่ว่าเพื่อให้มีการพัฒนาการเลี้ยงช้างให้ดีขึ้นนะคะสถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปางค่ะเขาจึงมีการจัดโครงการอบรมควานช้างทั่วประเทศขึ้นค่ะ
ไม่ใช่แค่ควานช้างคนไทยเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าชาวต่างประเทศเองยังมาเข้าร่วมฝึกอบรมด้วยเพื่อดูแลช้างให้อยู่ดีกินดีมีสุขแล้วก็มีคุณภาพที่ดีไม่ให้ช้างนั้นสูญพันธุ์เกิดขึ้นในอนาคตละค่ะที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางนะคะนายบุญเลิศศรีสุขใสรองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เป็นประธานในการเปิดโครงการฝึกอบรมควานช้างเพื่อดูแลช้างทั่วประเทศเป็นรุ่นที่2แล้วค่ะ
สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะนอกจากจะเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ควานช้างเพื่อที่จะดูแลช้างให้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีสุขภาพดีไม่ให้ช้างสูญพันธุ์ได้ในอนาคตแล้วนะคะยังมีการตั้งเป้าให้ควานช้างค่ะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับควานช้างคนอื่นๆในปางช้างอย่างทั่วถึงต่อไปโดยมีควานช้างจากทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้กว่า50คนค่ะโดยสถาบันคชบาลแห่งชาตินะคะเป็นองค์กรที่มีภารกิจหลักในการอนุรักษ์ช้างไทยได้ร่วมมือกับมูลนิธิเอเชียเฮาส์จากประเทศเดนมาร์กซึ่งให้การสนับสนุนงบประมาณจำนวน 500,000 บาทจัดโครงการช่วยเหลือช้างไทยภายใต้ชื่อโครงการฝึกอบรมควานช้างทั่วประเทศเพื่อดูแลช้างซึ่งช้างนั้นก็ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเรามาช้านานนะคะโครงการฝึกอบรมควานช้างในครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากจำนวนช้างในประเทศไทยลดน้อยลงอย่างน่าใจหายทีเดียวซึ่งจากการสำรวจก็พบว่ามีช้างเหลือเพียง 5,000 เชือกเท่านั้นนะคะในปัจจุบันซึ่งเป็นจำนวนที่น่าวิตกอย่างยิ่งค่ะหากไม่มีการรณรงค์ช่วยเหลือช้างแล้วภายในเวลาอันใกล้นี้ช้างไทยนั้นอาจจะมีโอกาสสูญพันธุ์อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้นะคะขอเชิญชมการถ่ายทอดสดตามโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งนะคะวันนี้ไปชมบรรยากาศที่จังหวัดพัทลุงค่ะเราสองคนทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ